กราบเรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพ และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวทิพย์ยิ่งยง เป็นผู้ดำเนินการอภิปรายในหัวข้อปัญหาโรคไข้เลือดออกค่ะ และในวันนี้ดิฉันได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆมาให้ความรู้แก่ทุกท่านค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ดิฉันขอแนะนำผู้เชี่ยวชาญให้ทุกท่านได้รู้จักค่ะ ท่านแรก แพทย์หญิงวาทินี คำจันศรี ผู้เชี่ยวชาญด้านการหาความหมายและระยะของโรคไข้เลือดออกค่ะ ท่านที่สอง นางสาวภัตพร วงใหญ่ ผู้เชี่ยวชาญด้านการหาสาเหตุและระยะการฟื้นตัวค่ะ ท่านที่สาม คุณธนพล มูลหาร นักวิเคราะห์ผลกระทบด้านสังคมค่ะ ท่านที่สี่ คุณจิดาภา มงคลชัยสิริ ผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุข ด้านการป้องกันและสถานการณ์ในปัจจุบันค่ะ ท่านที่ห้า แพทย์หญิงวัชรี บุญจู ผู้เชี่ยวชาญด้านหากรณีตัวอย่างค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เชิญพบกับแพทย์หญิงวาทินี คำจันศรีมาให้ความรู้แก่พวกเราเลยค่ะ
ค่ะสำหรับโรคไข้เลือดออกนะคะ ก็จะเกิดจากเชื้อไวรัสเดงกี โดยมียุงลายเป็นพาหะนำโรค ซึ่งยุงลายนั้นจะดูดเลือดคนเป็นอาหาร จึงทำให้เชื้อไวรัสเข้าสู่กระเพาะยุง และเพิ่มจำนวนมากขึ้นออกจากเซลล์ผนังกระเพาะ เดินทางเข้าสู่ต่อมน้ำลาย พร้อมที่จะเข้าสู่คนที่ถูกกัดเป็นครั้งต่อไป ส่วนโรคไข้เลือดออกนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ระยะ ระยะที่หนึ่งคือ ไข้เลือดออกระยะไข้สูง ไข้เลือดออกระยะนี้จะมีอาการไข้สูงลอย คือ ไข้สูงที่ถึงแม้จะกินยาลดไข้หรือเช็ดตัวเท่าไหร่ อาการของไข้ก็จะไม่ลดลง บางรายอาจมีเยื่อบุตาอักเสบหรือผื่นขึ้น ระยะที่สองคือ ไข้เลือดออกระยะวิกฤต หลังจากที่มีอาการไข้เลือดออกระยะไข้สูงระยะหนึ่งแล้ว ไข้จะดีขึ้น ระยะนี้ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับผู้ป่วยแต่ละราย ซึ่งบางรายอาจมีอาจมีความรุนแรงของโรคไม่เท่ากัน ระยะที่สามคือ ไข้เลือดออกระยะพักฟื้น อาการของไข้เลือดออกระยะนี้ อาการโดยทั่วไปจะดีขึ้น และจะเจริญอาหารมากขึ้น เมื่อเทียบกับเมื่อก่อนที่ไม่ค่อยรับประทานอาหารเลย ในบางรายอาจมีอาการผดผื่นขึ้นตามร่างกาย และปัสสาวะจะออกมากขึ้น เมื่อเทียบกับไข้เลือดออกระยะวิกฤต ซึ่งถือว่าร่างกายกำลังกลับสู่สภาวะปกติค่ะ
ขอบคุณค่ะ ต่อไปขอเรียนเชิญ นางสาวทัศพรวงใหญ่มาให้ความรู้ค่ะ
ค่ะสำหรับโรคไข้เลือดออกนะคะ เป็นโรคที่เกิดจากยุงลาย Aedes aegypti ตัวเมียค่ะ บินไปกัดคนที่มี เชื้อไวรัสช่วงที่มีไข้สูงค่ะ เชื้อไวรัสจะเพิ่มจำนวนในตัวยุงประมาณ แปดถึงสิบ วันนะคะ เชื้อไวรัสจะไปที่ผนังกระเพาะและต่อมน้ำลายยุง เมื่อยุงกัดคนก็จะแพร่เชื้อสู่คน ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ โรคนี้จะเกิดกับเด็ก โรคนี้จะระบาดในช่วงฤดูฝน ยุงลายชอบออกหากินตอนกลางคืนค่ะ ตามบ้านเรือนและโรงเรียน ยุงลายชอบวางไข่ในที่ที่เป็นภาชนะขังค่ะ เช่นยางรถยนต์กะลาปลากระป๋อง จานรองตู้กับข้าว แต่ยุงลายไม่ชอบวางไข่ในท่อน้ำห้วยหนองคลองบึงค่ะ ค่ะสำหรับระยะเวลาการฟื้นตัวนะคะ ระยะเวลาการพักฟื้นของผู้ป่วยค่อนข้างเร็วค่ะ ในผู้ป่วยที่ไม่ช็อกมีจะมีไข้ลดลงอย่างรวดเร็วค่ะ ผู้ป่วยจะเริ่มรับประทานอาหารได้ เลือดปัสสาวะมากขึ้นชีพจรเต้นช้าลงค่ะ ส่วนผู้ป่วยที่ช็อกหากได้รับการรักษาที่ทันเวลาจะพักฟื้นอย่างรวดเร็วค่ะ การรั่วของพลาสมาจะหยุด ความดันโลหิตจะสูงขึ้น ปัสสาวะมากขึ้น ผู้ป่วยจะรับประทานอาหารมากขึ้น ระยะเวลา พักฟื้นตัวใช้เวลา สองถึงสาม วันค่ะ รวมระยะเวลาของการเป็นไข้เลือดออกนะคะ สองถึงเจ็ด วันค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตถามนะคะหากยุงลายที่ไม่เป็นพาหะมากัดเรา
ค่ะ
แล้วเราจะเป็นโรคไข้เลือดออกไหมคะ
ไม่ค่ะ เพราะว่ายุงตัวนั้นไม่มีเชื้อไวรัสค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ต่อไปขอเรียนเชิญคุณจิดาภามงคลชัยสิริมาให้ความรู้ค่ะ
ค่ะ สถานการณ์ของโรคไข้เลือดออก จากข้อมูลทางกระทรวงสาธารณสุขเผยว่า ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีจำนวนผู้ป่วยสะสม ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ราย มากกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อยู่สองเท่า และมีจำนวนผู้ ผู้เสียชีวิตแล้ว สามสิบเจ็ด ราย โดยพบผู้ป่วยมากที่สุดในภาคกลาง รองลงมาคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ และภาคใต้ ส่วนใหญ่พบในกลุ่มเด็กโตที่มีอายุระหว่าง สิบถึงสิบสี่ ปี โดยสาเหตุร้อยละ แปดสิบ เกิดจากถูกยุงลายที่อยู่บ้านกัด ค่ะ การป้องกันนะคะ การนอนควรนอนในมุ้งหรือในห้องที่ติดมุ้งที่ปลอดยุงลาย ห้องเรียนหรือห้องทำงานควรมีแสงสว่างส่องได้ทั่วถึง การกำจัดยุงลายนะคะ กำจัดลูกน้ำ ภาชนะใส่น้ำในบ้านปิดฝาให้มิดชิด
ค่ะขอบคุณค่ะ ต่อไปขอเรียนเชิญคุณธนพลมูลหารมาให้ความรู้ค่ะ
ครับผมสำหรับการเจ็บป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกนะครับ มีส่งผลกระทบตามมากมายนะครับ อาทิเช่น เป็นภาระของครอบครัวนะครับ มีผลต่อการเรียนต่อการทำงานและการใช้จ่ายอื่นๆมากมายนะครับ จนทำอาจทำให้ผู้ป่วย เสียชีวิตก่อนวัยอันควรนะครับ
ค่ะ ขออนุญาตถามนะคะ การแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกมีตั้งแต่ระดับไหนบ้างคะ
ครับผมสำหรับคำถามนะครับ มีระดับครัวครัวเรือนนะครับ ระดับชุมชนจนถึงระดับชาตินะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันก็มีบุคคลตัวอย่าง มาเล่าถึงประสบการณ์การเกิดโรคไข้เลือดออกให้ทุกท่านได้รับฟังค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ดิฉันมีอาการสำคัญอยู่สี่ประการนะคะ คือ อาการไข้สูงลอยนะคะ ไข้สูงลอย สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาค่ะ และมีมักมีอาการหน้าแดงนะคะ โดยไม่ค่อยมีอาการน้ำมูกไหลหรือไอเลยค่ะ แล้วก็มีอาการปวดเมื่อยตามตัวปวดและปวดศีรษะ อาการไข้สูงมักมีระยะ สี่ถึงห้า วันค่ะ
ค่ะสรุปนะคะ โรคไข้เลือดออกเกิดจากเชื้อไวรัสเดงกีโดยมียุงลายบ้านเป็นพาหะซึ่งเป็นยุงเพศเมียนะคะ อาการของโรคไข้เลือดออกก็มีสามระยะด้วยกันดังนี้นะคะ ระยะที่หนึ่งอาการไข้เลือดออกระยะสูง ในระยะนี้จะพบว่ามีอาการไข้สูงลอย จะเป็นประมาณ สองถึงเจ็ด วันค่ะ ระยะที่สองอาการไข้เลือดออกระยะวิกฤต ระยะที่สามอาการไข้เลือดออกระยะพักฟื้น อาการโดยทั่วไปดีขึ้น จะเจริญอาหารมากขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้ที่มักจะไม่กินอาหารนะคะ ค่ะ สถานการณ์ของโรคไข้เลือดออกตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีจำนวนผู้ป่วยสะสมแล้ว ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คนค่ะ มากกว่าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สอง เท่า และมีผู้เสียชีวิตแล้ว สามสิบเจ็ด รายค่ะ ค่ะ สำหรับการอภิปรายในครั้งนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
อยากเจอเหลือเกินยิ่งคิดถึงเธอเท่าไร ยิ่งทำให้รู้สึกว่าขาดเธอแล้วทำให้ฉันทนแทบไม่ไหวและยิ่งน่าใจ ที่ทำให้ฉันหวั่นไหว ไม่ใช่ความ